เปิดวาระการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติด้านการผลิต ที่จะประชุมกันวันนี้ 19 พฤศจิกายน 2567 พี่น้องชาวนาทั่วประเทศสนใจข่าวนี้มาก เนื่องจากข่าวนี้ หากมีการประชุมพิจารณากันไปแล้ว จะส่งผลต่อการช่วยชาวนา โดยเฉพาะไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่สูงสุด 20,000 บาท ชาวนาตามข่าวนี้มาก และอยากให้รัฐบาลช่วยเหลือ เพราะราคาข้าวไม่ค่อยดี แต่ วาระการประชุม ที่จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิตวันนี้ ไม่มีไร่ละพันบรรจุไว้ ในเรื่องเพื่อพิจารณาครับเป็นที่น่าแปลกประหลาด ว่า ตกลงแล้วมาตรการช่วยชาวนาไร่ละพันนี้รัฐบาลชุดนี้ยังจะทำต่อหรือไม่ทำเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆครับ ดูวาระการประชุมครับ ระเบียบวาระการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตครั้งที่ 1/2567 จะประชุมณห้องประชุมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ก็คือวันนี้แหละครับเวลา 14 นาฬิกาวาระการประชุมครับระเบียบวาระที่ 1 ประธานแจ้งที่ประชุมทราบวาระการประชุมระเบียบวาระที่ 2 เรื่องเพื่อทราบก็มี 2 เรื่องครับ ระเบียบวาระที่ 3 เป็นระเบียบวาระที่สำคัญมากครับคือเรื่องเพื่อพิจารณามีอยู่ 2 เรื่องครับ เรื่องที่ 1 ทบทวน โครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอันนี้ก็คือจะมีการลด ทบทวนโครงการ ปุ๋ยคนละครึ่งนั่นแหละครับแล้วก็เรื่องเพื่อพิจารณา เรื่องที่ 2 ก็คือพิจารณาแต่งตั้งคณะ ทำงานบริหารจัดการข้าวตามนโยบายรัฐบาล เรื่องเพื่อพิจารณามี2เรื่องเท่านี้ครับจะเห็นว่าไม่มี พิจารณาเกี่ยวกับมาตรการช่วยชาวนาไร่ละพัน บรรจุไว้ในวาระการประชุมวันนี้นะครับแล้วก็ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องอื่นๆถ้ามีอ้าวเป็นอย่างนั้นไปครับ แล้วเรื่องช่วยชาวนาไร่ละพันนั้น รัฐบาลจะไปช่วยตอนไหนเพราะถ้ายังไม่มีบรรจุในวาระการประชุมในเรื่องเพื่อพิจารณาในวันนี้ กระบวนการที่จะช่วยชาวนาไร่ละพันก็ยังไม่เริ่มนั่นน่ะสิครับเอาละครับพี่น้องชาวนาติดตามผลการประชุมหลังการประชุมวันนี้จะนำข่าวมาเล่าให้ฟังอีกต่อไปว่าตกลงแล้วไร่ละพันมันเป็นยังไง นะครับ เอาละครับทั้งหมดก็คือการเปิดวาระ การประชุมคณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิต นำมาเล่าสู่ชาวนาฟังวันนี้ครับ ให้กำลังใจพี่น้องชาวนาทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ